วัดครับ วัดกราบมากราบท่านไทย องค์พระพุทธศักดิ์สิทธิ์เคยเป่าแขนวันนั้นกันเป็นผู้วัน ถวายบอน มือน้อง มีแต่เสียงยันอาย เอาน้ำมาถวาย ท้าวเวสสุวรรณ ท่านฤาษี หรือว่าอาบแต่แขน หรือว่าเนื้อ จากว่า เอาได้ มันบ่มี เอ๊ะ โน โอ้
ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวัดบ้านโพธิ์ชัยนะครับเด้อ วัดโพธิ์ชัยครับ ตำบล อำเภอเพ็ญครับ วัดอำเภอบ้านดุงครับ
เสียงแคนอ้ายที่ต้องแทนใจ ไปเมียผู้ใดมาที่ข้าเป็นเจ้า ภาษาอาย
โอ้ใช่ ที่ทางนี้กำลังตก
มือนี้อายกลับมาบ้านเฮา ลา สาว
เสียงเพลงนั้นผู้ใดน้อเป่า คิดถึงหนุ่มสาวให้มาต่อกัน วันปิดผ่านเมื่อนานเป็นปี แต่มาวันนี้หัวใจสะท้าน หลายปีผ่านไม่ได้เจอกัน เสียงเพลงแฟน ลอยตาม คิดฮอดแท้เสียงเพลงอ้ายเป่า คิดฮอดผู้บ่าวคนไทยมาก่อนลา บัดนี้เหลือเพียงความหลัง ที่ยังฟังให้ได้คิดเป็นนา อ้ายเอ๋ยหมดวาสนา ที่เราเคยพามากราบทุกวัน
น้องบัดมาเริ่มวันที่เคยบอกกัน อย่าน้องเอ้ย อ้ายกลับมาเตือน เอาใส่ไว้ บ่คือเป่าใส่เจ้า ผู้นักสมพันธ์ บัดนี้มาเป็นผู้เป่าแคนบ่ ใจลอยลอยตามลม กลับมากับผมเป็นผู้อยู่
ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่วัดบ้านเตาไหเนาะค่ะ
บนเขา เสียงแคนเก่าเพราะผู้สาว ถึงอยู่ พ่อก็ขอไหว้วาน ผู้หญิงคนนั้นถ้าว่า
ค่ะ แฟนๆ สาธิต
อายเอ้ยเฮาก็คิดฮอดเจ้าเป็นแฟนกับเขาเราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงเจอกันแต่มีวันลางลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของอายถึงแม้สิมาแล้วมาขอไหวหลวงพ่อ กำยังน้อโอ้ยเล่นยังน้อเฮ็ดให้มาพบพ่อได้เห็นเจ้านะ เกิดชาตินี้ฮักอายบ่สมหวังอายก็ยังมา เป่าแก้นวอนเจ้า
เอากราบลงสักทีถ้าชาติหน้านี้ขอให้เฮาคู่กัน ปู่เอ้ยหัวใจศรัทธา ไอ้เอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณนี้บันดาลลาภ
เสียงแค้นอายองค์ท้าวเวสสุวรรณเคยรำเป็นพิธีรำถวายปู่เจ้าเจ้า ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามี พื้นที่ในดวงใจให้ผู้เดิน บันดาลด้วย
อายเอ้ยเฮาก็คิดฮอดเจ้าเป็นแฟนกับเขาเราเคยสร้างมา ชาตินี้คงหมดวาสนา ถึงเจอกันแต่มีวันลางลาถ้ามีชาติหน้าเราคงได้คู่กัน
ฝันของอายถึงแม้สิมาเลยมาขอไหวหลวงพ่อ กำยังน้อไอ้เว้นยังน้อเฮ็ดให้มาพบพ่อได้เห็นเจ้านั่ง เกิดชาตินี้หากอายว่าสมหวังอายก็ยังมา เป่าแก้นวอนเจ้า
เอากราบลงสักทีถ้าชาติหน้านี้ขอให้เฮาคู่กัน ปู่เอ้ยหัวใจศรัทธา อายเอ้ยเคยเป่าแคนวันนั้นท้าวเวสสุวรรณนี้บันดาลลาภ
เสียงแค้นอายองค์ท้าวเวสสุวรรณเคยรำเป็นพิธีรำถวายปู่เจ้าเจ้า ชาติหน้านั้นถ้าหากว่ามี พื้นที่ในดวงใจให้ผู้เดิน บันดาลด้วย
ผ่านไปเสียงแคนแทนใจนะคะบทเพลงที่แม่ครูแต่งนะคะให้ไอริสาธิตท่องจันทร์ลองคู่
อันนี้แต่งเอง
กับเพลงค่ะแต่งเองร้องเองนะคะ ค่ะผ่านไปนะคะ บัดนี้คือการแจกติบค่ะรอกันเลยค่ะ
ไอ้ดิไอ้ดิ เอาเสียเอกจัดให้ครับเสียเอกจัดให้
อันนี้คือการแจกทิปจากเสียเอพารวยนะคะจากเสียเอพารวยสาธุสาธุค่ะ
ครับผม
ให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันนะคะร่วมบุญมาก
ท่านไม่ได้เป็นบุญ
บุญเดือนสี่
บุญสิมหาศาสตร์
ค่ะแมน แห่พระเวทเขา
ของ เทศ
ค่ะเขา
มหาศาสตร์คุณจัด
ค่ะบุญ ค่ะ ใจเย็นค่ะพ่อเอาฟังอีกผลงาน อีกสองก่อนล่ำแล้วค่ะไอ้ ผ้าป่าสัญญาใจ เอาผ้าป่าสัญญาใจนะคะ
กันบุญว่ามีบ่เห็นพ่อกัน
บุญเรามีได้พบกันชาติ บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรกับเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกันถือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันบุญนั้นผูกพัน
บุญเรามีเขาจึงได้พ่อนา บุญนำพาเธอได้มาพ่อกัน คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอฝัน ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวันคิดถึงวันนั้นอ้ายมางานผับป่าคิดฮอดกันดาคำสัญญาผูกพัน
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ อายเอ่ยอายหรือไอคิดบ่พอคำเมาต่อกัน ปีก่อนนั้นพาป้าเจอกันคิดฮอดวันเฮาเจ็บผมให้คอยอาย
บุญอ้ายมีได้ขึ้นมาพ่อนา บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพ่อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ถึงอ้ายอยู่ไกลมีเวลาพอกันคิดถึงวันนั้นอ้ายมางานป่าป่า เคยให้สัญญาว่าจะ ผูกพัน โอ้ยได้ลาพาป้าบ้านเขาอ้ายก็ได้ลืมคุณ น้ำเลยน้ำอยากคิดยิ้มมุนรออ้ายอยู่ผู้เดียว ก็ได้เดียวหาปลาคนจนมืออ้ายกลับมาตามสัญญาทุกคำ อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้องคิดฮอดน้องแฟนเก่า ที่แล้วเด้ออ้ายได้มาพอเจ้า ฉันมาเห็นอ้ายแห่งคิดฮอดเจ้า ทุกคำทุกเช้าคิดฮอดแน่น
อารมณ์ไอ้หวานผ้าป่าปีนั้นไอ้เคยให้สัญญา ปีนี้ไอ้คืนกลับมาจะจำสัญญาผ้า พันไม่ลืมวันนั้นหอมแก้มกัน
ลมอารมณ์ผู้ สาวเสียงนอนความเว้าว่าจะลืมสัญญา ปีนี้อายคืนกลับมา ว่าจังไหนเจ้าสิความก็ลา มือวันผ่าป่าสัญญาเอาคืน
จำคำมันเคยสัญญาผูกพันวันนั้นจำได้บ่ อายเอ่ยอายหรือไอคิดบ่พอคำเว้าต่อกัน ปีก่อนนั้นพาป้าเจอกันคิดฮอดฝันเฮาสูบอยู่ผมให้คอยอา
บุญอายมีได้ขึ้นมาพ่อนา บุญนำพาอายขึ้นมาพ่อกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ที่อายอยู่ไกลถึงเวลาพอกันคิดถึงเมื่อนั้นอายมางานป่าตาเคยให้สัญญาว่าจะผูกพัน โดยเวลาพาป้าบ้านเขาอายว่าได้ลืมคุณ มาเถิดนะอย่าคิดถึงคุณรออายผู้เดียว บ่เป็นเดียวพาป่าคนจนมืออายกลับมาตามสัญญาคือเก่า อย่าเศร้าไปเลยนะน้องหัวใจมันร้อนคิดฮอดน้องแฟนเก่า คุณแล้วเด้อายได้มาพอเจ้า ฉันมาเห็นอายยังคิดฮอดเจ้า ทำผู้สาวคิดฮอดเจ้าแห้ง
เออนะคะผ้าป่าสัญญาใจสองผลงานก่อนล่ำ
ครับผม
ค่ะเอาอีกจะผลงานก่อนล่ำเราพอเนาะให้เราพักก่อนจะหน่อยจังขึ้นใหม่
ถือว่า ครับ เดี๋ยว
เขาไม่ได้กินเลยบ่
เอาอีก ก็เป็นอย่างเพราะว่า
รอไอ้
จบจากสาธิตเนี่ย
อืม
แล้วอีตานี้ก็สิเพื่อนต่อไปเพิ่มไป
ค่ะ ได้ค่ะรอ
เอาจบ
รอขอซ่อมใจขอซ่อมใจ
ขอซ่อมใจอีกสักเพลงหนึ่ง
ไอ้ขอซ่อมใจเอาพ่ออาทิตย์
เป็น ลิปซิงแต่ว่าอันนี้ก็ลองอีก
อ่ะ
เป็นลิปซิงแต่ว่าอันนี้ก็ลองอีก
ไอ้ขอซ่อมใจอีกผลงานเพลงนะคะ
เอาไอ้ขอใจดี ไอ้ขอสอบใจ อันนี้จะ เพลงที่สี่ เราฟังเบิ่ง เป็นวงโพเสียง
หนีจากบ้านเฮามานั่งเศร้าใต้ต้นส้มมอ มื้อนี้บ่อยากไป ต่อ มันท้อเหนื่อยใจเหลือเกินเหตุดีปานใด คน ใจเขาก็มั่ง
น้องเอ้ยอายขอเป็นส่วนเกินถ้าน้องขาดเกินสิหักอายใจ
ขอเสียงแน่
เห็นน้องยิ้มเพลินเหมือนคนสิ้นหวังน้องเอ้ยจงฟังเหตุผลคนดี เจ้าเจ็บปวดปวดร้าวชีวีกลับมารักพี่วันนี้ได้บ่
ใจมันพอมีคนอื่นอยากมายืนอยู่นี่อยากมาตายอยู่นี่ให้มันแล้วสวงไป สร้างก็อายอย่าเว้าเรื่องความหลังอดีตเฮาเคยผ่านมานานแล้ว
หัวใจเป็นแก้วสิคอยรักษาน้องเอ้ยจงมาให้อายซ่อมใจ เรื่องอดีตอายบ่ติดใจ ขอเริ่มต้นใหม่สิฮักอายได้บ่ ความใจท้ออายยังรอฟังข่าวเจ้าอย่าได้โศกเศร้า ในเรื่องผ่านมา สร้างทลาความเก่าความหลังอายขอเติมพลังพบอีกนางมือใด
หัวใจเป็นเปลวเปลี่ยนแล้วความหลังอ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีใคร ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจ ขอพักทางใจน้องบ่อยากไป ใจมันขอเวลาอ้ายก่อนบ่อยากมีไม่ส่วนความเจ็บช้ำที่ใจ ขอพักไว้บ่อยากเกี่ยวกับไผให้อ้ายตัดใจสายาสู่มาอ่อนเวา
อ้ายขอหักเจ้า จนสิ้นลมปราณเป็นทรมานแล้วอ้ายปวดใจ เจ็บกว่านี้ปวดกว่านี้ไม่เป็นไรอ้ายขอดามใจให้โอกาสได้บ่ขอน้ำเจ้าให้หยุดเฮาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าอ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไปขาดชั่วดินมาลาย อายนักหลายว่าหวังตน
หัวใจเป็นเปลวเปลี่ยนแล้วความหลั อ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีใคร ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจ ขอพักทางใจน้องบ่อยากไป
ขอน้ำเจ้าให้หยุดเฮาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าอายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไปตราบชั่วดินมาลาย อายนักหลายบ่หวังตม เห็นน้องยืนมือเหมือนคนสิ้นหวังน้องเอ๋ยจงฟังเหตุผลคนดี เจ้าเจ็บปวดรวดร้าวชีวิตกลับมารักพี่คนนี้ได้บ่
ใจมันท้อบ่ขอมีคนอื่นอยากมายืนอยู่นี่อยากมาตายอยู่นี่ให้มันเลวสวงใจ สร้างขออายอย่าเว้าเรื่องความหลังอดีตเฮาเคยผ่านมานานแล้ว
หัวใจเป็นแป้วสิคอยรักษาน้องเอ๋ยจงมาให้อายซ่อมใจ เรื่องอดีตอายบ่ติดใจ ขอเริ่มต้นใหม่สิฮักอายได้บ่ ยามใจท้ออายยังรอฟังข่าวเจ้าจะได้โศกเศร้า ในเรื่องผ่านมา สร้างตัวลาความเก่าความหลังอายขอเติมพลังเฮ็ดให้นางลืมได้
หัวใจเป็นเปลวเขียนแล้วความหลังอ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจขอพักทางใจน้องบ่อยากไปต่อ ใจมันท้อขอเวลาอ้ายก่อนบ่อยากมีไม่สอนความเจ็บช้ำที่ใจ ขอพักไว้บ่อยากเกี่ยวกับไผให้อ้ายตัดใจสายาสุมาอ่อนเว้า
อ้ายขอหักเจ้า จนสิ้นลมปราณเป็นทรมานแล้วอ้ายปวดใจ เจ็บวันนี้ปวดวันนี้ไม่เป็นไรอ้ายขอรำใจให้โอกาสได้บอกขอน้ำเจ้าให้หยุดเฮาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าอ้ายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านมือไปตราบชั่วดินมาลาย อายหักหลายบ่หวังตม
หัวใจเป็นเปล วเป็นแล้วความหลังอ้ายเอ่ยจงฟังบ่อยากมีภัย ขอบคุณที่อ้ายอยากซ่อมใจ ขอพักทางใจน้องบ่อยากไปต่อ
ขอน้ำเจ้าให้หยุดเฮาได้บ่น้ำตาไหลอาบหน้าไอายเป็นผ้าเช็ดมัน ความเก่านั้นให้มันผ่านหนีไป ราชชั่วดินมาลาย อายหักหลายบ่หวังตน